รับรายได้ 15,000 บาทซื้อคนเดียวได้ค่ะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้นกับ ฮอนด้า Jazz 1.5 SV ปี 2012 นะคะคันนี้สีฟ้าสวยสดมือ 2 แท้แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นลำดับที่ 2 เลยสีฟ้าค่ะ การันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลยเดี๋ยวพาไปดูภายในนี่นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะถุงลมนิรภัย 2 ใบนะคะเบาะผ้านี้มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะ ดูทรงสปอร์ตมากๆเลยในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะคันนี้การันตีสภาพเดิมสวยเลยนี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามได้ในคลิปเต็ม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่การันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกไป เจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะคันนี้เป็น ฮอนด้า Jazz 1.5V ปี 2012 นะผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้น รับรายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวจบนะหรือว่าจริงๆแล้วรับรายได้ 14,000 ก็ซื้อได้นะคะ มาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 และอีกสาขาหนึ่งค่ะที่น้ำมันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเสรีไทย 95 ค่ะ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลสิทธิแพทย์ เสรีรักษ์นะคะ หรือยกหูโทรเข้ามาได้เลย 096 198 4963 ค่ะ มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาชมรถคันนี้รอบๆคันเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะคันนี้มือสองแท้แน่นอน มาดูไฟหน้าค่ะ เริ่มจากไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า multi-reflector คันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี 2012 ไฟหน้าแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ เราปรับสภาพให้นะหรือว่าถ้าอยากให้ดูขัดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเราขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้านะคะได้แบบนี้แหละค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะคันนี้เป็น ฮอนด้า Jazz โฉมปี 2012 คันนี้มีกุญแจสำรองให้นะคะ ได้กุญแจสำรองไปด้วย มาดูในส่วนของแม็กกันบ้างค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมนะแม็กเดิมเลย แม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะคะได้เป็นยางมิชลินปี 2021 ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูแลในส่วนของยางให้อีกทีหนึ่งด้วยซีรีส์ยางคันนี้ 185/60 R15 การันตีสภาพเดิมเลยนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะแล้วก็สันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยระกิมอันนี้เราแก้ให้นะคะคันนี้เราดูแลให้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างแก้มกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะที่เปิดด้านนอกก็สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะนะคะคันนี้นะคะ เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะเสาหลักของตัวรถนะคะเราไม่ยุ่งเลยนะคะคันนี้ กระจกเดิมค่ะแล้วก็มาดูด้านข้างนะคะนี่ ในส่วนของประตูนะคะรอยเมคอาร์ตคมๆแบบนี้ค่ะเรียงตัวสวยกันเป็นตับเลยนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนแล้วก็มี scuff plate มาให้ด้วยนะคะก็คือเป็นตัวกันรอยเนาะตัวนี้น็อตค่ะนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขที่ใครที่กำลังมองหาแจ๊สนะคะ Honda Jazz สีแจ่มๆแบบนี้คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้นปี 2012 ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่นะคะได้คิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วด้วยด้านข้างค่ะนี่เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูประตูฝั่งด้านหลังกันบ้างกระจกเดิมนะคะนี่นะคะกระจกเดิมตา Honda และนี่ก็เป็นตา Honda ค่ะนะคะที่เป็นกระจกเดิมสภาพเดิมสวยค่ะสครับเพจนะคะตรงนี้ก็มีตัวกันรอยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กค่ะนะคะด้านหน้าเมื่อกี้เป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกแม็ก4รูนะคะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนคันนี้ได้สเกิร์ตมาด้วยนะคะนี่สเกิร์ต อ่ะ ติดสเกิร์ตมาด้วยแล้วมาดูด้านหลังค่ะนะคะเสารับสัญญาณนะคะอยู่ทางด้านหลังสปอยเลอร์นะคะตัวนี้ก็รับลู่ลมได้ดีนะคะ หลังคานี่เดิมเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็ ด้านหลังค่ะนะตรงนี้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะแล้วก็ระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะคำว่าแจ๊สนะคะที่เป็นโครเมียมอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะคะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังแล้วก็มีไฟทับทิมอ่ะมาดูใต้ด้านล่างคันนี้กันบ้างค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อของรถนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถคันนี้หรือว่าเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยนะคะ95ติดถนนหรือว่ายกหูโทรหาน้ำหนึ่ง 0961984963 เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างอ่ะ นี่นะคะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของ Honda Jazz ถือว่ากว้างน้ำหนึ่งชอบอย่างหนึ่งของ Honda Jazz ค่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยสามารถพับเบาะเนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพับเบาะให้อ่ะ เนี่ยค่ะของเขาสามารถพับเบาะได้กว้างนะคะก็คือใส่ รถจักรยานได้ถึง 3-4 คันได้เลยได้เบาะกระเป๋าเดินทางได้เยอะมากนะคะหรือว่าเวลาเราไปแคมปิ้งได้เลยนะ Honda Jazz เนี่ยนะ น้ำหนึ่งชอบอย่างหนึ่งเวลาไปแคมปิ้งอะเนาะเรา ขนของสัมภาระได้หรือว่าปูผ้านอนด้านหลังได้เลยนะคะปูผ้านอนด้านหลังได้เลยเวลาฝนตกนะ อันนี้นะคะก็คือ Honda Jazz เนาะนะคะด้านหลังพับเบาะได้เรียบค่ะคันนี้การันตีสภาพเดิมสวย สีฟ้านะคะเนี่ยตัวน็อตเดิมๆนี่ให้ดูนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้นคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 180,000 ค่ะนะคะไมล์อยู่ที่ 180,000การันตีสภาพเดิมนี่ค่ะ ให้ดูพวก รอยน็อตนะคะซีลซิลิโคนต่างๆนะคะสภาพเดิม คันนี้นะคะมือสอง แท้แน่นอนนี่ค่ะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานยี่ห้อนี้เลยนะคะยี่ห้อสแตนเล่เดิมแท้จากโรงงานค่ะการันตีสภาพเดิมสวยนี่คือด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีรอยเมคอัพต่างๆนะคะตรงนี้ อ่ะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนี่ค่ะเหลี่ยมคมนะสภาพเดิมสวย Honda Jazz นี้เขาจะพับเบาะได้เรียบจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวยกตรงนี้ขึ้นมาดูก่อน อึ๊บนี่คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัย2ใบเนี่ยค่ะก็พับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็กระเป๋าจิงโจ้หรือกระเป๋าเอกสารก็มีทั้ง2เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะก็มีช่องวางแก้ว2ช่องนะอ่ะอันนี้ก็คือ มองจากห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะแล้วก็ มีไฟตรงกลางนะคะไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ปี 2012 มาดู นี่ค่ะที่เปิดด้านนอกสีฟ้ามีเบ้าเสียบกุญแจด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะคะพวงมาลัย power มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะคะเนี่ยค่ะฟังก์ชันด้านซ้ายมือกระจกมองข้างนะคะพับเป็นแมนนวลนะคะแต่ปรับไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะก็นี่ค่ะ เป็นประตูไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะตรงนี้ก็เป็นพลาสติกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คอนโซลด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูคอนโซลด้านหน้า นี่นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะก็รองรับ CD เนี่ยค่ะก็จะเป็นปุ่มกดต่างๆแบบนี้รองรับ CD FM AM นะคะแอร์จะอยู่ด้านข้างนะคะเป็นแบบ หมุนอนาล็อกนะคะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะที่อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารต่างๆก็มีคู่มือ อันนี้มีคู่มือมาให้ ส่วนกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ ไฟนะคะจะอยู่ไฟตรงกลาง ที่บังแดดนะคะก็มีกระจกให้นะคะทั้งสองฝั่งเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ฝั่งของผู้ขับขี่นะคะมีกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะคะตรงที่บังแดดนะคะคันนี้มาดูข้อมูลรถคันนี้กันบ้างค่ะนะคันนี้นะคะข้อมูลรถนะคะ Honda Jazz 1.5V นะคะราคาตั้งขาย 299,000 บาทปี 2012 ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นนะคันนี้ระยะทางการใช้งาน 187,000 เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ดูนะคะนี่คันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ อ่ะ นี่นะ อ่ะนี่ก็คือหน้าจอนะคะก็คือเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 187,000 กิโลกว่าๆนะคะหน้าปัดเป็นสีส้มนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงนะคะนี่ก็คือหน้าจอนะคะด้านหน้าแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้ มาลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 หรือว่าเสรีไทย 95 นะคะเข้ามาดูได้เลยนะคะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากับ Honda คันนี้กันบ้างค่ะนี่นะคะมาเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนสติ๊กเกอร์นะคะเดิมจากโรงงานอยู่ครบชัดเจนมก.อยู่ครบนะคะแล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงอยู่ครบ นี่นะคะรอยเมคอัพต่างๆนะคะพวกตัวน็อตต่างๆสภาพเดิมสวยเลย นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะตัวน็อตต่างๆก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะคะแล้วก็ พวกน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะอันนี้เป็นเครื่อง Honda iVTEC นะคะ4สูบนะนี่ การันตีสภาพเครื่องเดิมเลยหากนำรถออกไปเจอว่ามีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ Honda Jazz 1.5V นะคะปี 2012 นะคะคันนี้การันตีสภาพเดิมเลยผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 รับรายได้ 15,000 ก็ซื้อได้แล้วนะคะหรือว่า 14,000 ก็ซื้อได้ละสีฟ้าสวยสดเลยนะคะมือสองแท้แน่นอนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากจะได้รถกับทางน้ำหนึ่งหรือว่าทางเพชรยนต์นะเตรียมเอกสารให้ครบอยู่ที่หน้าบ้านนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็บริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ